ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง ช่างหนุ่มเด้อครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำเทคนิค เล็กๆน้อยๆจักนิดจักหน่อยครับผมในการซ่อมพลาสติกจ้า อันนี้ ของคันแดงนี่เด้อจ้ะ รอยเขาใส่พ่วงมา อันนู้นก็ของคันนู้นในบ้านเขาใส่พ่วงมาเหมือนกัน ซึ่ง ซึ่งจะทำให้มันหายร่องรอยครับผม บางอย่างชิ้น ชิ้นพลาสติกบางอย่างมันหายากจ้ะ มันหายากก็หาไม่มีก็อันเดียวกันนั่นแหละครับ ถ้ามีก็หลายบาทอ่าเองก็ทำพอดูได้ จ้ะเดี๋ยวทำยังไงก็จิมาทำให้ดูเด้อวันนี้จะใช้ ใช้ผ้าเทป แล้วก็ เมนูแนะนำก็คือแฟบครับผม แล้วก็กาวร้อน จะทำให้ดูจ้า ก็ จบงบประหยัดครับผมไม่ต้องซื้อใหม่จ้า นี่เด้อจ้ะ แปะอย่างนี้ พอได้ใช้งาน พี่น้องเองก็ไม่ต้องเอาออกนะครับใส่ไปไว้งั้นเลยครับแปะๆไว้ โรย โรยแฟบสักหน่อย อ่ะกาวร้อนหยอดจ้า โอเค พอมันเรียบๆจักหน่อยจ้า แล้วก็พ่นสีใส่เด้อจ้า ประมาณนี้ประมาณนี้ ขั้นตอนเก็บงานสีเด้อจ้ะ ก็ลอกออกให้แล้ว ซ้ำเลย อาจจะไม่เรียบเนียนเท่าไรเด้อครับผม พอดูได้พอดูได้ เพื่อเป็นแนวทางครับผมช่างก็ อาจจะวุ่นๆหน่อยนึงจริงๆต้องนั่งคัดนั่งโป้นั่งให้มันเนียนๆนู่นแหละครับ ช่างก็ครับทำพอได้ใส่ใช้งาน อันนี้แก้ใหญ่ใหญ่จากพ่วงตั้งเป็นมาไว้พ่วงข้างเลยครับผม อันนี้ทำให้หลวงพ่อหลวงพ่อมาอยู่อำเภอบัวใหญ่แต่ว่าเป็นคนพี่ไม้ ครับมาใช้บริการจ้าก็ดูแลให้ครับผม ทำให้เต็มที่แล้วจ้ะ โอเคโอเค จับใส่พ่วงอันนี้จ้ะ พ่วงอันนี้ นี่ smile smile จ้ะโอเคจ้า ก็ประมาณนี้เด้อครับผมทำแล้วก็อาจจะไม่เนียนกิ๊บหรอกครับ แต่ก็ปิดรูปิดอะไรได้นะครับผม ถ้าให้ดีมันต้องโป้ต้องนั่งคัดกระดาษทรายเนียนๆเด้อจ้ะ ช่างก็จะยุ่งๆหน่อยก็เลยทำประมาณนี้ก่อนจ้าแค่นี้ก็น่าจะ พอดูได้พอดูได้ครับพอดูได้ ประมาณนี้ครับ โอเคนี่เด้อครับรอยเขาปาดแหว่งแหว่ง โอเคโอเคโอเค เอา หยอดกาวหยอดกาว อันนี้ประมาณนี้แล้วก็ไปเจียเด้อจ้ะ โอเค อ่ะได้กระดาษทรายเบอร์แปดสิบเด้อครับผม ขัดจักหน่อยหนึ่ง ให้ดีให้สวยเลยต้องโป้จ้ะ ทำสีโป้ไม่ใช่ดูหนังโป้เด้อจ้ะ ดูหนังโป๊เสร็จเร็วแข็งเลย อ๋อนี่เหลือหลุมหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำสักหน่อยนี่รอยหนึ่งก็เหลือหลุม โอเคโอเค เดี๋ยวซ้ำก่อนจ้า อ่ะโรยให้ทั่วแล้วก็เดี๋ยวไปเจียซ้ำหน่อยนึงจ้า โอเค กระดาษทรายเบอร์แปดสิบเด้อ ขัดจักหน่อยนึง โอเค พอดูได้เด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้อง โอเค หนาหน่อยหนาหน่อย พ่นหนาหน่อยแต่อร่อยแน่แล้วก็เดี๋ยวพ่น อ่า พ่นห่างๆมันจะได้ขึ้นขืน ปืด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 โอเค เรียบร้อยครับผมพี่น้อง มีตำหนิอะไรบ้างไม่ได้โป้เด้อครับผม ดูแล้วเป็นหลุมหน่อยๆก็โอเค ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวถ้าเผื่อมีสาระดีๆก็จะมานำเสนอใหม่จ้า คันนี้คันนี้ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ พอดูได้เด้อครับผม สวัสดีครับ